สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้านะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาตั้งเสานะพี่น้อง ตั้งเสาขุดคุ้มที่เฮาเทวานนี่แหละเฮาเทกันเปื้อนเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เทกันเปื้อน เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สี่ขุม เทกันเปื้อนเรียบร้อยแล้วพี่น้องสี่ขุม บาดนั้นก็สิไปยกเอาเสาเด้อพี่น้อง เสาก็หนักๆพี่น้อง มีระดับร้อยโล ก็น่ายกที่มันบ่บ่ได้คนเดียวพี่น้อง สิหาบ่แพนมาซอยแล้วก็หาพ่อวันพ่อวันกำลังกินข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เพิ่นเพิ่นกินข้าวแล้วสิหาเพิ่นยกพี่น้อง สี่ต้นเสาแทงน้ำส่วนฝั่งนั้นสิเป็นเสาหัวพี่น้อง ตัวมีเหล็ก เป็นเสาหัวเด้อพี่น้อง มันหนักคันต้นนี้สิยกได้อยู่คนเดียวพี่น้องเสาหัว เสามันบ่ได้ หนักพี่น้อง
มันนี่ก็สิได้เตรียมยกเสาไปหลังบ้านแหละพี่น้อง นาบาวันมาซอย บ่าวแพน
ไหวบ่น่ะ ไหวบ่ ไหวก็ต้องไหวเว้ย
บ่ บ่ไหวก็ต้องไหวว่าติ อ่ะ ทางนั้นสองคน ทางนี้เพิ่นใหญ่เด้สาเพิ่นก็ต้องเอาผู้เดียว บ่แพนตัวน้อยเนาะ เสาที่ที่สองพี่น้อง
เมื่อยพี่น้อง
มาเอาต้นที่สามแล้วพี่น้อง
ตอนที่สาม
เสาที่สาม
เสาที่สี่ให้ป้าคนเดียวคนเดียว
ว้าวแท้ บ่แพนนี่ เสาที่สี่ว่าสิให้ป้ายกผู้เดียวว่าซั่น เสาที่สี่
โอ้ตอนนี้เป็นนักเว้ยตอนที่สาม
บ่แม่นเมื่อยหรอบ่ <laughs> บ่ มันลอยแล้วสิเป็นแนวนั้น ใครดอกลอยยกเสา บ่ได้ลอยยกน้ำอื่น ครบสี่ต้นแล้ว
โอเค เอาไป อ่ะสบายดีพี่น้อง ไปออกกำลังกายพี่น้องเลย
ตอนนี้เราก็หามมาที่เรียบร้อยเลยพี่น้องพักผ่อนหน่อยหนึ่ง เมื่อย เขาเจ้า เขาสิมาตั้งแล้วพี่น้องมัน ตั้งเสา ตอนนี้ก็ตั้งเป็นเทียมห้อยเลยพี่น้อง สี่ต้น สองเมตรห้าสองเมตรห้าสิบพี่น้อง สองเมตรห้าสิบ ต่ำ ตั้งแล้วเขายังบ่ทันดิ่งนะพี่น้องจังนั้นเขามาดิ่ง ดิ่ง เอาดีโวมาจับพี่น้อง ต้องซื้อดีโวมาจับ ตั้งแล้วเขาสิดิ่งแล้วเขาสิเทตีนมันพี่น้องเทตีนเสา อันเทกันเปื้อนเทรองพื้นเมื่อวานนี่พี่น้อง บ้านเขาก็ สมปูน เทตีนเสาเด้อพี่น้อง ส่วนฝั่งนั้นก็เป็นกองดินบล็อกพี่น้อง กองดินบล็อก ตาอ้นสั่งมาว่าอันนี้ เขาสิมายู่ทรายเลยพี่น้องมัน ยู่ทรายเท ตีนเสามัน มือนี่ก็ล่มลมพี่น้อง ลมแห้งแล้วแต่ละมือนี่ เฮ็ด บ่าวปล่อยกับขาดและเสือกบ่าวพี่น้อง บัดนี้เราก็จะมาส่วนทรายเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็ไปซื้อน้ำเที่ยงมาเรียบร้อยไปเด้อเนาะพี่น้อง น้ำเที่ยง บางคนก็เอิ้นดีโวบางคนก็เอิ้นบาลอดจัก เออบอนก็เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ต้นนี้จักได้แล้วมาเบิ่งข้างนี้ ข้างนี้บ่อยากได้หน่อยหนึ่งเฮาแปลงพี่น้อง ต้นนี้แฮงเบี้ยวครับพี่น้อง ยังบ่ทันตั้งเถี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนี้ก็ ปูนเฮาซอยกันสมกี้นี่พี่น้อง ก็สมเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีแต่เฮาสิมา เอาเอาระดับความเที่ยงของเสาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ตาอ้วนก็มาเที่ยวหอยพี่น้อง มาแต่ซื้อหยัง
มาแต่ไปรษณีย์จ้า
เพิ่น
ไปผ่าของให้ เอฟ ซี
โอ้ F เพิ่นไปผากของ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี อยู่ไส
อยู่อันนั้นอยู่สหรัฐอเมริกา
โอ้ เอฟ ซีอยู่
นี่คือเป็นจังซี่น่ะ
เออเพิ่นผากของไป ยู เอส เอ เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องจ้า
สหรัฐอเมริกาพี่น้อง
เขาสิไปอันนี้ข้าวข้าวกินกัน
ซื้อมะพร้าวบ่
ได้นี่ผมเนาะได้ใส่
จะซื้อมะพร้าวมาบ่
โดยโดยโดย
<laughs> โดยเด้อ
พาให้แน่
ตอนนี้ก็สิพามะพร้าวเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นอาสาให้พามะพร้าว
เพิ่นอาสา บ่
อาสา
บ่บ่แม่นเจ้าอาสาบ่
ข่อยให้เพิ่นอาสา
<laughs> ข้อยนี่เราเป็นคนอาสาบ่จักเว้าแนวใด
โอ้ยก่อน
บุพาบ่ได้
มันแดดนะบ่พาอยู่ห่มพูน
บ่จะนอนกันแล้วผ่ารถไปเนาะ
โอ้เป็นห่วงกันอีกเนาะ
ห่วงเลยเนาะอัน
เพิ่นย่านข่อยดำพี่น้อง ย่านดำโอ้ย
<laughs>
เอ้ย
น้ำน้ำแตกสนาม
น้ำแตก
น้ำมันเตะ
แตกใส่ดีเนาะ
โอ
อ้ายเพิ่งล้างหน้าเจ้าข้องแล้วเนาะ
น้ำลายนี่เพิ่นนี่
น้ำแตก
โอ้น้ำบอกข้าวล้างหน้าเจ้าของแล้วบัดนี้
น้ำหมกเป้าแตกพี่น้อง
เป็นคนมีน้ำมีนวลในเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย
เขย่าออกมาเป็นคนละชิ้นนั่น
มันมันจะกั้นแท้นี่
สองอัน
ฮะ เกี่ยวกันปานผู้บ่าวผู้สาวแท้นี่
อ่ะเรียบร้อยเลยพี่น้อง
เอาเย็นให้แน่ พูดแล้ว เอาบ่ได้กินพอดีบานนี่
เอ้า โอ้เห็นเลย
สุดแล้วได้จอกเดียวเบาหน้าเห็ดเหี่ยพี่น้อง
เหี่ยไปคือ
มึงน้องเคยกระตากผ้าขี้ริ้วพี่น้องจ้า สีทนได้นะสีทนได้
ขี่ขึ้นได้พี่น้อง
สีทนได้ เขาก็ตั้งแล้วแหละเนาะยังเหลือแต่ผสมปูนเทลงใส่เนาะพี่น้อง
เอาสิมาเอาความ ความเสี่ยงของเสาเด้อ ความเสี่ยงแล้วก็ความ ให้มันได้สากกันนะพี่น้อง มาจับครับอยู่ครับ เมตรห้าสิบเนาะ
แล้วแต่สร้างเลย
สัมป้าเลย
อืม
ความสูง แม่ห้าสิบ
<laughs> ความสูงสมป้าเลยแม่นหาสิบ
เมตรห้าสิบความยาวของพวก
บ่ ความยาวความกว้างแล้วก็ความสูง <laughs> บ้าน้ำต้องเคยแล้วเว้า
ความสวยแมทเก้า ความยาวและแมทเอส
อันแมทเอสนี้ยังบ่ได้แล้ว
ตอนนี้เราก็ตั้งมันเทียมห้อยเด้อพี่น้อง ตั้งแล้ว เสาแทงน้ำพี่น้อง ตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้มันแห้งแล้วหนึ่งเฮาสิมาถมดินเลยพี่น้อง ถมดิน ถมขุมนี่แหละ ถมขุมแล้วก็เทคาน อันนี้แม่นฮูฮูที่เฮาสิเสียบเหล็กเด้อพี่น้อง แล้วมันที่ยามห้อยแล้วเทคาน เทคานหลุมแล้วก็เทคานเทิงแล้วก็เทฐานจบพี่น้อง งานแทงน้ำ แล้วให้รอ ถ่ายดินแข็งก่อนหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาหน้าใต้ก้นเด้อพี่ ให้กาหน้ามีกำลังใจคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้อง อ่าขอขอบใจที่เบิ่งจนจบคลิปเด้อพี่น้อง บ๊ายบายลาไปก่อนพี่น้อง